สัญญาณความสนุกสนานของประเพณีไทยที่จะได้ชุ่มฉ่ำกับการสาดน้ำและยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หลังจากมีพิธีเปิดเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์เริ่มต้นปีใหม่ของไทยในปี 2560 ครับ ถนนสายสุขุมวิทตลอดระยะทาง 5 กิโลเมตร ถูกปิดเพื่อให้บรรดาขบวนสุดอลังการเคลื่อนผ่าน แสดงถึงประเพณีวัฒนธรรมของไทยที่จะจัดขึ้นในช่วงของสงกรานต์ โดยเทศกาลเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์นับว่าเป็นงานระดับโลก World Event เนื่องจากเป็นงานที่ผสมผสานขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงาม และกิจกรรมที่สนุกสนาน ปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมสงกรานต์ทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานคร และ 13 พื้นที่ทั่วประเทศ สร้างแรงดึงดูดใจในการเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆ และมุ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีศักยภาพ เพื่อต้องการประสบการณ์ที่น่าประทับใจ เรียนรู้พบกับมุมมองใหม่ๆ ตอบรับกระแสการท่องเที่ยว Thailand Festival Experience ในพื้นที่ที่คงวัฒนธรรมท้องถิ่น พิธีเปิดเทศกาลเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์มีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี นางกอบกาญจน์วัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และนายยุทธศักดิ์สุภศรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มาร่วมในพิธีเปิด มหัศจรรย์วันสงกรานต์ด้วยศักราชมหาสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2560 ครับ สำหรับขบวนที่เคลื่อนผ่านบนถนนสุขุมวิทภายใต้มหัศจรรย์วันเบิกบานสงกรานต์ไทย และเทศกาลเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ปี 2017 และนับเป็นครั้งแรกนะครับบนถนนสุขุมวิทที่ระยะทางกว่า 5 กิโลเมตร โดยขบวนต่างๆ เคลื่อนจากแยกพร้อมพงษ์มุ่งหน้าสู่แยกปทุมวันครับและหยุดทำการแสดงหน้าศูนย์การค้าดีเอ็มโพเรียม มุ่งหน้าสู่แยกอโศกมนตรี แยกราชประสงค์ และสิ้นสุดที่แยกปทุมวัน ตลอดเส้นทางนำเสนอขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์ไทย เล่าขานมหัศจรรย์วันสงกรานต์ที่งดงามของแต่ละภูมิภาค ผ่านการนำดอกไม้ท้องถิ่นประจำถิ่นนะครับ เป็นเรื่องเล่า 6 ขบวน 6 มหัศจรรย์ ขบวนแรก Amazing Songkran 2017 มหัศจรรย์วันสงกรานต์พร้อมนางระบำชุดราชพฤกษ์มีน้ำตาล นางสาวชริตาสวนเสน่ห์มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปี 2016 เป็นผู้เชิญตราสัญลักษณ์การจัดงาน ขบวนที่ 2 นางสงกรานต์ปี 2560 มีชื่อว่านางกิริณีเทวีนะครับ นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี เสด็จมาบนหลังคชสารหรือช้าง เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความสมบูรณ์ เปิดศักราชมหาสงกรานต์ในปีนี้นะครับ โดยความอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี โดยมีคิม เบอร์ลี่เป็นนางสงกรานต์ครับ ส่วนขบวนที่ 3 Amazing Songkran เป็นจางคทิตที่รวมความมหัศจรรย์มหาสงกรานต์ทั่วภูมิภาค อาทิภาคเหนือ ทองกวาวงามตาปีใหม่เมือง ภาคอีสาน เสียงแคนดอกคูณบ้านเฮา ภาคกลางหอมกลิ่นมะลิจำปาสาวถิ่นไทยงาม ภาคตะวันออกดาวเรืองบางแสน อุ้มรักลงสีชัง และภาคใต้ดาหลางามตา ลอยเคราะห์ลงเลนะครับ ขณะที่ขบวนที่ 4 สงกรานต์สีเขียวรักโลก ขบวนที่ 5 มหาสงกรานต์เพื่อนบ้าน เรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้านที่มีประเพณีขึ้นนะครับในวันสงกรานต์สืบสานต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน รวมตัวแทนมิตรไมตรีกลุ่ม CLM และขบวนที่ 6 นะครับเป็นขบวนปิดท้าย หลากรถความสนุกสนานที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรอคอย ที่จะเดินทางมาเยือนประเทศไทย มหาสงกรานต์ปีนี้นะครับพร้อมด้วยคาราวานหลากรถจากทั่วทุกภูมิภาค นอกจากจะมีพิธีเปิดอันสวยงามแล้วยังมีกิจกรรมจำลองสงกรานต์ทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศในวันที่ 8 ถึง 13 เมษายน ณ อุทยานเบญจสิริครับขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์นะครับว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 13-17 ชาวต่างชาติจะเดินทางมาท่องเที่ยวไทย 470,000 คนครับเพิ่มขึ้น 10% จากปีก่อน และก่อให้เกิดรายได้ 8,050 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 17 ครับส่วนนักท่องเที่ยวไทยจะเดินทางประมาณ 2.47 ล้านคนครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.6 มีการใช้จ่าย 8,540 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 12.5 ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านปรินทร์สารสินค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในเทศกาลสงกรานต์ที่ไม่ควรจะพลาด
Chairman of the Board, Tourism Authority of Thailand.
นะครับขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยังออกมาเตือนนะครับสำหรับคนไทยให้เล่นน้ำด้วยความเหมาะสมนะครับโดยเฉพาะการแต่งกายของสาวไทยควรแต่งกายให้
กราบขอบพระคุณครับท่านยุทธศักดิ์ สุภสรนะครับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
Thanks to the Governor of Tourism Authority of Thailand.
มิดชิดเพื่อรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมของไทยครับทั้งหมดเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
และกราบขอบพระคุณท่านปราณีสัตประกอบ ซึ่งท่านเป็นรองปลัดกรุงเทพมหานครครับกราบขอบพระคุณท่านปราณีสัต